ปูกนกวรรณมี สิบ ล้านใช้ได้ตลอดชีวิต ปูกนกวรรณภรรยาสุดรักตลกรุ่นใหญ่ เด๋อดอกสะเดา มาเปิดใจเรื่องราวชีวิตครอบครัว โดยเผยว่าพอลูกเราต้องดูแลลูก ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย ส่วนเรื่องโรงงานทำลูกชิ้นไปต่อไม่รอดจนต้องเลิกจริงไหม ปูถึงกับบอกว่าจำหน่ายโรงงานไปได้สิบกว่าล้านนี่ไปไม่รอดเหรอคะ เราอายุเยอะแล้ว จำหน่ายโรงงานไปสามปีที่แล้ว พอตอนที่มีงานต้องไปยืนจำหน่ายกับพี่เด๋อ ออกบูธต้องเป็นหน้าเรา แต่ยืนจนนานก็ไม่ไหว ซึ่งงานนี้ปูเผยมีตังส่งลูกเรียนยันด็อกเตอร์ ได้ตังมาสิบล้าน เก็บไว้กินตอนบั้นปลาย ไม่ได้ให้สูตร เพราะจะเก็บไว้ให้ลูก เผื่อไว้ทำในอนาคต แต่ถ้าลูกไม่ทำก็เรื่องของลูก จำหน่ายแค่ตัวโรงงาน เขาก็เอาไปทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์อะไรก็เรื่องของเขา มันเป็นที่หนึ่งไร่ เพราะปูไม่ได้คิดที่จะมาเอาสตางค์จากสูตรตรงนี้ ก็มีคนมาขอซื้อสูตรนะคะ แต่ไม่จำหน่าย ให้ตังค์ก็เยอะค่ะ ปูก็เรียกเป็นล้าน แต่ต้องบอกจริงๆ ว่าไม่ได้หวังจะเอาตังค์ตรงนี้ เพราะตอนนี้ชีวิตปูโอเคมากแล้ว ปูมาไกลมาก เคยมีคนว่าปูไม่เห็นเล่นละครเลยไม่มีกิน พอเราเถียงว่าค่าเทอมลูกฉันเจ็ดแสน พอเราเถียงแบบนี้ เขาก็ว่าเราอวด จะให้ปูทำไง ก็อยู่ยาก ส่วนพี่เด๋อเขาก็ยังเล่นละครทำอะไรก็ให้เขาทำเลย เพราะอยู่เฉยไม่ได้ แม้จะห่างหายจากวงการไปสี่ปี พร้อมกลับมารับละครอย่างเต็มตัว ไปทำอะไรมาดูสวยขึ้นไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลย ไม่ได้ทำอะไรมาตอนนี้จะอายุห้าสิบแล้ว เราไม่เคยนึกถึงตัวเลขอายุเรา เราใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ และไม่คิดอะไร เราไม่เคยคิดมาก